สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง GGGUNFOREVER ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Dead by Daylight กันอีกแล้ว วันนี้ก็มาเล่นเป็นฆาตกรเจ้าตัวเอเลี่ยนนะฮะ หลังจากไม่ได้เล่นเป็นฆาตกรกันมานาน วันนี้ก็จะมาเก็บผู้รอดชีวิตกันครบสี่คนหรือเปล่านะ มาเริ่มเกมมาเลยดีกว่า ได้เป็นด่านของร้านแก๊สเฮเว่น มาถึงก็มุดก่อนเลย เจอแล้ว จะเอ๋ ไม่โดน โอ้ my god ไปไหนแล้ว ป้อมไฟเยอะซะด้วย เจอแล้ว อุ้ย อีกนิดเดียว ติดตู้อีก โอ้ my god สะบัดหน้า สองเครื่องแล้วเหรอเนี่ย ปั่นกันไวเกิน จิ้มไปหนึ่งที ลีออน เอส เคนเนดี โอ้ป้อมไฟอะ โอ้ my god ผมนี่ยืนขึ้นเลย เอาติดอะไรเนี่ย โอ้โห จบแล้ว โดนล็อกหน้าต่างปีนกลับไม่ได้ครับ เอาหลง ผมยืนดีขึ้นอีกแล้ว โอ้ย จะเอ๋ อุ้ยไม่ถึง โดน อุ้ยติด ติดล้อรถ ต้องไปเยอะจริงๆ เหลือสองเครื่องแล้ว เผามาเลย ยังร้อนไม่เท่ากับประเทศไทยตอนนี้หรอก
มันจ้าซะเหลือเกิน
ทางเครื่องก่อน แหม มีเรียกกันด้วย โอ๊ย จะเอ๋ โอ้ย เหลือหนึ่งละ เห็นนะ อย่านึกว่าไม่เห็น อ้าวอ้าว โอ้โห เผาจนยืนขึ้นอีกไหมเนี่ย ยังยังยัง ยืน ไม่นะ รอดหมดเยย ตาแรกไม่ดีเลย ได้เป็นด่านวิหารแห่งการชำระมลทิน รอบนี้แหละ ต้องเก็บสีให้ได้ มุดก่อนเลย แวบ มาแน่ มาถึงก็เจอก่อนเลยสตีฟ ก็จะ เกาเลย หางไม่ต้อง ไปอีกแล้วโทเทมฉัน สตีฟหายตัวเปลี่ยนเป็นใครเนี่ย จังหวะหางแล้ว เรื่องไหนเนาะ มันจะเป็นเครื่องนี้แฮะ ไม่เจอใครเลย ออเด็ด เอ้ยมาเจอโทเทมแล้ว แวบ เหมือนเครื่องฝั่งซ้ายจะเสร็จนะ ใครปั่นอยู่เนี่ย อืม วิ่งไปไหนแล้ว เอากลับเข้ามาในบ้านเฉย โอ้โหไฟ อ๋อไปไหนแล้วน่ะ ตรงนี้ ทางตันไม่ใช่เหรอ ไม่นะคอเด็ดกำลังจะไปแกะโทเทมแน่เลย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ้าว อ้าวสตีฟ อ้าวเข้าตู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนละ สตีฟแอบไปฮิว มุดเลย เจอละ เซอร์ไพรส์ เอาติดอีกแล้ว อ้าวปืนไฟตอนไหนวะเนี่ย อ๋อ โอ้โห กี่เครื่องเนี่ย อ้าวจ้าเอ๋คอเด็ด สุดหางเลย เรียบร้อย คอเด็ดไปก่อนแล้ว เอ๊ะใครมาช่วยเห็นแวบๆวิ่งเข้ามาตรงนี้ เอ้า หลง
อาจารย์เองตัวเอง
เนียนแล้วเนี่ยตรงนี้ อุ้ย จิ้มไปเลย โทเทมเรายังไม่พังนะ ไปแอบไหนกันหมดนะ อืม เหมือนมีคนมาแตะเครื่องนี้ หลบอยู่ไหนนะ อยู่ตู้เปล่า ไม่มี โอ้โห ปั่นบนนี้เลยเหรอ โดด อ่า อาจจะ ไม่โดนได้ไง ทางตรงเนี่ยแหละ ไม่พลาดแน่นอน เอ้ย เจอโทเทมอีกแล้ว เอ้ย ไม่โดน เอ้ย เอ้า เกาเลยหาไม่ต้องแล้ว จิ้มไม่โดนสักที เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นสตีฟ ไปแล้วสอง อันแน่ อะ ป้อมไฟนี่นะ อ้าวสตีฟ จิ้มไปก่อน เอาตันเฉย อ้าวเจอสองคนเลย สวัสดีครับ เจอก่อน สตีฟก่อน ตานเข้ามาจ้าเอ๋ตัวเอง เดินมาแถวนี้ไม่ใช่เหรอ ไปไหนแล้วนะ เหมือนได้ยินเสียง อืมได้ยินเสียงแหละ รอบนี้แหละหลบไม่พ้นแน่นอน เสียงอยู่ตรงนี้ ตู้เหรอ จ้าเอ๋ ต่อไปก็หาสตีฟ มานี่เลย เย้ รอบนี้เก็บหมด ครบสี่คนเลย โอเค ก็จบกันไปแล้วกับการเล่นเป็นฆาตกร เป็นเอเลี่ยน เก็บได้ครบสี่คนเลย ถ้าทุกคนชอบคลิปของผม และอยากเห็นผมทำคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันครับ